ท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊ค โอภาส คาเด็ทเพชรเกษม 81 หนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขาสอบติด เป็นตัวจริงนักเรียนนายสิบตำรวจประจำปี 2562 เดี๋ยวให้น้องขอรายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนิสิตตำรวจธนภูมิแก้วครับเป็นนักเรียนนิสิตตำรวจสังกัดศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค
ครับ
1ครับ
น้องธนพลเป็นลูกศิษย์ตัวจริงเลยใช่ไหม
ตัวจริงครับ
ครับ แล้วจะทำอย่างไรให้สอบติดนายสิบตำรวจตัวจริงภายใน1 ปีครับ
ก็มาติวครับแล้วก็อ่านข้อสอบที่อาจารย์ติวให้บ่อยๆครับฝึกทำ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วที่ไปใช้จริง ในห้องสอบจริงนี่ใช้ได้ร้อยละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
70-80% เลยครับ
ครับคำถามสุดท้ายจะอ่านหนังสือมาให้สอบติดภายใน1 ปีครับ
ตัวยังไงก็อันดับแรกก็เริ่มจากการติวที่อาจารย์นะครับแล้วก็หลังเลิกติวก็มาทบทวน
ครับ ครับ
แล้วก็ก่อนนอนก็ทบทวนวิชาที่ว่าเราจะเรียนในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับแล้วเรื่องพละร่างกายที่นี่ก็
ทีนี้ก็พาไป
มีเทสด้วยใช่ไหม
ขับวีเจครับก็ตรงตามที่อาจารย์ใช้เกณฑ์มาวัดเลยครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ